เออ ขอโทษที่มาช้านะ นี่ เธอรอเขานานไหมอ่ะ หืม เธอรอเขานานไหมครับ อย่าทำหน้ามุ่ยแบบนั้นสิ ไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบให้เธอแบบ ไม่ยิ้มอ่ะ เรายิ่งไม่ชอบมากกว่าเดิมด้วยที่ เธอทำหน้าแบบนั้นเพราะว่า เขาเลย อืม เธอครับ ไม่เอาแบบนี้สิ จะ โกรธเขาทั้งคอแบบนี้เลยเหรอ ยิ้มให้เขาหน่อยไม่ได้เหรอครับ นะ ยิ้มให้เขาหน่อยนะ นะครับ ทำไงดีเนี่ย เธอยิ้มให้เขาก็จริงแต่ว่า เธอฝืนยิ้มหรือเปล่าอ่ะ เขารู้นะว่า เธอคงเหนื่อยมามากๆเลยวันเนี้ย เธอนั่ง พิมพ์ข้อความหาเขาว่า วันนี้เธอเจอแต่อะไรที่หนักๆมา เขาก็เลยตั้งใจว่า วันนี้ถ้ามาคอกันตอน 2 ทุ่มอ่ะ เขาจะนั่ง cheer up เธอให้ยิ้มได้ทั้งวันเลยแต่ว่า สุดท้ายแล้ว เขาคือ สาเหตุที่ทำให้เธอ ต้องเสียใจเพิ่มอีกใช่ไหม ขอโทษนะครับแต่เธอรู้ไหมว่า เขาอะ
If you wanted a sexy
ผ่านวันนี้มาได้ยังไง
you're probably snapping your fingers right about now.
เพราะเขานั่งคิดถึงเธอไง หายโกรธเขานะครับ
Listen to Pro Brown.
นะ
Hey, call me now, call me later, or call me whenever.
หายโกรธเขาได้ไหมครับ
Call me lover, or call me whatever. I call you mine. No ownership
นะครับนะ
whatsoever. I call
ยิ้มยิ้มให้เซฟนะแบบนี้
natural blend.
ยิ้ม ยิ้มสิครับ
Forever, I holler now. How it sound to you?
ยิ้มสิครับคนดีแล้ว
Get it? If not, you can
เฮ้ย
enough with the rap
เขาเห็นนะว่าเธอแอบยิ้มอะ
action.
ไม่ต้องแอบสิถ้าจะยิ้มก็ยิ้มออกมาเลยครับเร็ว ยิ้มให้เขาดูทีนึงเร็ว เนี่ยเขายิ้มให้เธอดูแล้วนะ เธอไม่อยากยิ้มคืนให้เขาบ้างหรอเขินจนนอนไม่หลับเหรอ ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละสวยจนเขานอนไม่หลับอะ วันนี้ยังคิดอยู่เลยว่า วิดีโอคอลวันนี้จะได้นอนไหมเนี่ย สงสัยได้มัวแต่ นั่งจ้องเธอแน่เลย น่ารักแล้วก็สวยขนาดเนี้ย เธอขา ว่าไงคะ ว่าไงคะเธอ เธอแกล้งโกรธเขาเพราะอยากให้เขางอปะเนี่ย ร้ายนะเราอะ แค่ลืมฝันถึงเขานะ คนเก่งของเขา เจอกันใหม่นะ